ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี่โผใหญ่ มื้อนี้ ได้มาพ้ออาหารเปิบพิสดาร พี่น้องเคยเห็นบ่ครับพี่น้องเคยเห็นบ่นี่นี่เป็นหยังนี่เห็นบ่ เพิ่นสิเฮ็ด ผัดน้ำมันหอยว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเนี่ย เพิ่นว่าแซ่บเป็นตัวด้วงบ้านเฮาก็เอิ้นด้วงขี้ไก่โปล่ะครับนี่แต่ว่ามันบ่ตัวใหญ่ปานนี้ อันนี้ตัวบักใหญ่เป็นด้วงอยู่ในเฟืองเด้ครับในเฟืองเน่านี่ล่ะ แซ่บพะนะเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้กินมันเป็นด้วงขี้ไก่โปบ้านเฮาเอิ้นเนาะแต่ว่าภาษากลางก็เอิ้นหยังก็บ่ฮู้ เพิ่นว่ามันมัน มื้อนี้เพิ่นสิผัดใส่น้ำมันหอยว่าซั่นว่า มันเป็นเปิบพิสดารนะครับเป็นอีหยังที่แปลกๆก็ถ้าเบิ่งเอาแล้วกันครับว่าเพิ่นสิใส่หยังแหน่ พ่อใหญ่อ้วนก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่แรกพี่ล่ะครับเนี่ยครับตั้งแต่ดินโยยะโยยะจนว่ามันสุกพุ่นล่ะ ก็จังเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นไปเตรียมของเตรียมเครื่องซะก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี่โผใหญ่เด้อครับเด้อ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเริ่มแล้วเด้บัดนี้เบิ่งเครื่องเพิ่นเด้อ เครื่องมีหยังแหน่ครับ
มีหอมกระเทียม
หอมกระเทียมพริก
เกลือ
เกลือ โหระพา น้ำมันหอยน้ำปลา ซีอิ้วขาว ผงชูรสแล้วก็น้ำมันพืช นะครับนี่แหละครับสำหรับเครื่องทั้งหมด ที่นี่เบิ่งวิธีการเด้อครับเด้อกรรมวิธีในการเฮ็ดกับเบิ่งเพิ่นแล้วกัน เจ้าทุบเอาบ่เจ้าบ่ได้ใส่โคกบ่
ครับ
อ๋อทุบเอา เนี่ยครับพริกนี่ทุบเด้อครับเด้อทุบเพิ่นว่าทุบนี่แหละครับเนี่ย นี่แหละครับกุ๊ก อาหารพิสดารเนี่ยเบิ่งกุ๊กโลด หน้าตาเราก็เป็นคนพิสดารอยู่พอสมควรอยู่เบื้องหน้าแหน่ นั่นเห็นว่าเราเป็นคนพิสดารอยู่ดิ เราจะกินอาหารพิสดารเนี่ยเบื้องเนี่ยนะ
พยายามคนอื่นกินน้ำก่อนก็ได้
คนอื่นกินน้ำบ่เป็นว่าซั่นแล้วว่า เนี่ยมึงดูเราก็เป็นคนพิสดารอยู่ดอก เบิ่งครับเบิ่งวิธีเราเฮ็ด ถ้าเทื่อผู้ใดพ้อคิดอยากเอาไปเฮ็ดกินคือเรานี่ล่ะ ไปเฮ็ดเบิ่ง
ของหากินยาก
ของหากินยากเดี๋ยวเสียวจานให้เดี๋ยว
นะครับได้แล้วได้แล้ว
เอา โอ้ยคันสิขันคอยปานนี้ก็จักสิขันอิหยังล่ะเว้ย มีแต่สิต้มเท่าแล้วแบบเนี่ย เออจังซั่นได้ไหม นั่นแหละครับซอยแล้วซอยโหระพา บ่ได้ใส่ กะเพราแม่นบ่
บ่
อ๋อบ่นั่นนะครับ นี่แหละครับคือสูตรอาหารพิสดารแต่ละบุคคลบ่คือกันเด้พี่น้องก็เบิ่งเอา เบิ่งเอาบ่ได้คือกันดอก เราว่าแซ่บแซ่บเอาเนื้องัวมาแลกเราก็บ่ยอมเด้เราก็บ่เอากันดอกเพราะว่านี่มันแซ่บมันหากินยากเด้ครับ บ่มีขายตามท้องตลาด เบิ่งประชาชนมาจอบเบิ่ง บ่เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออโอ้บ่เคยเห็นก็มาเบิ่งครับนี่แหละครับอาหารพิสดารครับ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออนี่แหละครับผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่ง แปลก
มาเบิ่งมาเบิ่ง ยางพามาโลด
มาเบิ่งเด้อครับเด้ออาหารพิสดารผู้ใดบ่เคยเห็นก็ดี เป็นอาหารที่หาซื้อบ่ได้หรอกครับตามท้องตลาดมันบ่มี
หาเก็บก็ยาก
จักสิไปหาไสแล้ว
นี่ที่นั่นไป
สองเฟื่อง
ตั้งดาวอย่างเดียว
เออตั้งดาวอย่างเดียวเนี่ยครับใส่แล้วครับหอมแดงกับกระเทียม พริก แล้วก็ โหระพาครับนี่คือเครื่องนะครับเด้อเบิ่งวิธีการเพิ่น
ครับ
ไม่หยังเด้อนี่เจ้าบ่เคยกินบ่เจ้ามายืนเบิ่งนี่เห็นบ่นี่เบิ่งครับเห็นบ่นี่ เราว่าเราแปลกว่าซั่นว่ามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกัน นั่นล่ะมาจอบเบิ่งแม่งเนี่ยบ่เคยพ้อซะเลยบ่เพิ่นมาจอบเบิ่งเห็นบ่เนี่ย มาเบิ่งนำกัน
สิ ออมมันจังได
มีหยังก็ถ้าเบิ่งไป ถ้าเบิ่งนี่ล่ะเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังแล้วนี่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนี่
อิหยังดำๆชี้มัน
เรื่องไฟผม
ฮะ
เรื่องไฟปืน
มันไม่ชี้มันยังดำๆ
มันขี่รถมัน
บ่มีดอก
นี่เนี่ย
เออ
พุงมันจะ
มันสิขี่จังไดเดี๋ยวนี้มันเป็นของทัดมันเป็นของที่สะอาดอยู่เด้นะครับ ติดเตาแล้วบัดนี้ ติดเตาแล้ว จังไดว่าสะอาดติเพราะว่ามันบ่ได้กินมันบ่ได้กินเนื้อกินของสดไหม มันกินหญ้าไหม กินหญ้าซื่อๆมันก็เลย
เรื่อง
มันกินเฟื่องเน่าซื่อๆไหมมันบ่ได้กินหยังที่ว่า
คุย
สกปรกหยังเด้
เอามาเฮ็ดเอา
ไก่นี่ยังสกปรกกว่าผู้เด้
ว่าปลูกได้เพื่อนมาปลูกไป รวมเลย
เออ
ช้อนเดียว
นี่แหละครับ
ประมาณช้อนนึง
นี่น้ำมันครับน้ำมันประมาณนิดนึง ให้มันร้อนพู้นแล้วบัดนี้ เบิ่งครับเบิ่งกรรมวิธีของเราเนี่ยน่ะเห็นบ่นี่แหละครับคนหน้าตาหล่อๆนี่ล่ะเราสิเฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่งไป อาหารพิสดารเนาะ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเด้อครับเด้อคันผู้ใดมีผู้ใดพ้อนำขี้ควายขี้งัวก็เอามากินได้ เอ้าแถวบ้านเป็นจังซั่นตัว
มันสีตัว มือ
หากินยากเด้ครับบ่แม่นของหากินง่ายเด้แต่ว่ามันเป็นของหากินง่ายเด้
หลายกัน
ผู้มักหรือว่าผัก แซ่บบ่เคยกินเนาะ
เอาผู้เคยกินมันก็
กินเมื่อคืนนี่แม่อร่อยวะเมื่อคืนอร่อยอยู่
แต่น้ำไม่ไรแน่ล่าง
ล้างแล้ว
โอ้ยล้าง3รอบ4รอบแล้ว เร่งไฟขึ้นอีกนะ
ลงตัว
ปลา
เนี่ยครับ แล้วก็หูบใส่หูบใส่โลดครับเบิ่งเนี่ย เนี่ยเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับผัดบัดนี้
ว่าล่างไร้น้ำขนาดนั้นดำเนาะ
นี่ไง
เนี่ยครับ ดิ้นยุยยายยุยยายแล้วก็สิปิดฝาแล้วบัดนี้ ปิดฝาให้มันเซาดิ้นเท่านั้นแล้วว่า ตัวนี้เราก็สิเฮ็ดอย่างอื่นแล้วต่อไปเตรียมเครื่องเตรียมหยังไป เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะอาหารพิสดารเบิ่งให้พ่อใหญ่อ้วนเปิดเบิ่งแหน่ เนี่ยครับ ยุยยายยุยยายแล้วมันฮ้อนอะปิด
20 บาทผมขาย มัน จะซื้อเป็นของแพงกว่า
ครับเราเตรียมเครื่องเตรียมหยังแล้ว นี่ครับ
ทำอะไรเนี่ยผัดสดเหรอ
อืม
มันตายอยู่
ไปหามาจากไหน
เนี่ยประมาณนี้แหละ
อะไรนี่ชูรส
เกลือเกลือ
เอาเกลือเอาครับใส่เกลือแล้วครับบัดนี้นี่ครับคือเครื่องปรุงใส่เกลือ
คล้ายๆกับด้วงเหรอนะ
ก็ด้วงนั่นแหละ
แต่มันไม่ใช่ด้วงสาคู
แต่มันเป็นด้วงอีกแบบหนึ่ง
ด้วงไปเอาจากตรงไหน
กองฟางเรานี่ไง มันกินกองฟางที่เรากองไว้เนี่ยหน้าบ้าน นี่ครับน้ำมันหอยครับบัดนี้ ใส่น้ำมันหอยเด้อครับบัดนี้เบิ่งเด้อครับเด้อนี่คือขั้นตอนในการเฮ็ดของเรา เห็นบ่ใส่น้ำมันหอยแล้ว เกลือน้ำมันหอย
ยังดินนาวๆเลยครับ
มันดิ้นเน่าๆเหรอเนาะมันก็บ่ทันได้ตายดอกแล้วมันก็ตาย ใส่ผักลงไปแล้วครับบาดนี้ หอมไปได้กินของเราอยู่ตลอด บ้าตลาดเฮ็ดกินไปแล้วนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ต่อไปครับ น้ำปลา ซีอิ๊ว <coughs> ขาวครับ โอ้หอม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 
ชูรส
ที่ใส่เกลือบัดนี้ใส่ชูรสด้วยครับบัดนี้ ใส่ชูรสเข้าไปน้อยหนึ่งนั่นแหละเราใส่แล้ว
นิดเลย
นอกครับ
สุดแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ
คือผู้เล่น คือผู้เล่น
ไอ้นอนอยู่กล้อง
เนี่ยครับเบิ่งเด้อ พี่น้อง เนี่ยครับเริ่มขาวแล้วครับแต่ จริงๆกับมานั่นเพิ่นซื่อๆดอก เนี่ยครับมันสุกแล้วมันสีขาวจังซี่ล่ะครับนี่เนี่ยมันสีขาวๆจังซี่ อันนี้คือบ่ทันได้สุกบ่ทันได้สุกมันก็สิบ่ขาวนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สุกแล้วครับ
เว้ยโตละคำโตละคำเนาะ
ปิดไว้
เฮ้ย
ปิดไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ
นี่แหละ
เนี่ยครับ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่าสุกแล้วว่าซั่นว่า
สุกแล้วครับ
เนี่ย หอมเป็นตากินอีหลีอะ ซิมเบิ่งดูซิมให้ข่อยเบิ่งแหน่
สุกเลย
ซิมเบิ่งแหน่
มันห่อนอยู่
เอาล่ะเนาะ เบิ่งเลย สุกแล้วบ่
ครับ เขาว่า มันอีก
สุกแล้วบ่
ครับ
เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ย่างหอมบ่ต้องตักใส่จานหรอกครับเบิ่งรสเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งนะ สุกแล้วโอ้ยหอมหอมหอมเป็นตากินของเรามันเราว่ามันแซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งนัวเบิ่งแน่พี่น้องมาเด้อผู้ใดอยู่รอนี่ก็ดีมากินน้ำเล่า อาหารพิสดารครับ ผัด หยังก่อด้วงผัดด้วง เนี่ยผัดด้วงใส่น้ำมันหอยแซ่บๆครับมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่รอนี่ก็ดี สำหรับมื้อนี้ พ่อใหญ่อ้วนก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อครับเด้อเจอกับอาหารพิสดารของเราใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ